职业技能的 bug 什么的，不修就是不修啊，就是要等到大改才要修。哎，已经开始了，没发现。
ข้างข้าวอ่ะ กั้นหน้าต่างด้วย อ๋อมันมีอันนั่นไหน โอ้ย พลาดไปหนี จุดไฟอ่ะเพื่อน ต้องมาไล่แฮปเปอร์ว่ะ เฮ้ยโอ้โห เจ็บ
你干
มันเอาง้างมาจากไหนวะ
直接放弃不干。
หรือเอามาวะไอ้เปิร์ดอะ ไอ้เปิร์ดนั่นไงไอ้เปิร์ดของเอเลี่ยนเนี่ยมันวิ่งไวมาก
双击跟中间就打白错接力。
ใช่ไอ้เปิร์ดไม่เอาโกงสุดเว้ย เพื่อนน้องๆมันมีไอ้เปิร์ดอันนึงวิ่งไวแล้วก็ตีวิ่งไวแล้วก็ไอ้เปิร์ดอันนึง มี ไม่มีเสียงหัวใจก็ติดโอเพ่น
哇！
ไอ้เพิ่งหมีมาละ สวยกดไลค์ยัง5เครื่องอยู่เลยเพื่อน ก่อนจะวันตายนะ
来点赞。
โอเข้มอยู่ตรงนี้เป๊ะเลยว่ะ หรือมันเอามาวะนะไอ้ ลางไอ้ลางกาในของเข้มไฟอ่ะ ไม่มียาเลยเพิ่งหมิง ไล่ใครไล่ใคร ถ้ามีเอสออนมีกั้นหน้าต่างด้วยไม่ข้ามหน้าต่าง เอ้ยมีกั้นหน้าต่างได้เหรอวะ มีเปิดอ่ะจะเป็นค้างคาวได้อ่ะ ไม่รู้นะ มันเห็นผมนะ วาร์ปนะเพื่อนวาร์ป ไม่หลอกเครื่องกูเลยเหรอเพื่อน
确实是比较难啊，但也是真的蛮简单。
มันไม่วาร์ปจริงๆนะ เต้มันเล่นเป็นด้วยไอ้สัตว์ แล้วก็แหงหลังจะหมด อะไร ตลกจริงมึง
哦，他打
เอาสิ
啊，我以为他有DH，结果他都有。
กูมีแหงอ่ะเพื่อน มึงจะเอากูได้ไม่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 ได้ กลับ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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเดินช้าวัดวัดวัด เอาละ มึงปล่อยพลังไฟไปนะ save ไหมไม่ save ไม่ save ไม้
不像。
ประหยัดไม้ดีกูทั้งสี่เครื่อง จุดไฟป่ะเพื่อน <laughs> ไม่จุดไอ้นี่ก็ไล่ยัดเต็มหน้าว่ะเออกูไกลแล้วเพื่อน เฮ้ยมันมี add-on what อย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้าม เอาป่ะ ข้ามก่อนเลยเฮ้ย
哦，他有DH 的，
เป็นไงนะคมไอ้
哦嘘。
เหลือเกินนะเพื่อนมันเปลี่ยนค้างคาวด้วย มนุษย์ค้างคาว มนุษย์ต่างดาว ถึงไหมอ่ะไม่จุดไฟไม่ถึงหรอกเพื่อน
这么猛，
ไอ้ เล่นยากเหลือเกินนะเพื่อน
哇，他会死了，
โอ้โห แม่งหึงอ่ะ
他很强，
มึงก็ปล่อยบังไคเหลือเกิน
他就直接很衰而已，就是出传送门就遇到我，
บ้าบินนะเพื่อน
应该要亮两台的。
คนจีนหรือเปล่าวะไอ้มันเล่น เหมือนมันเล่นคนจีนเลยนะ สองเครื่องไปก่อน
嗯，晶晶早安。
กูอยากเป็นหมาเดียวดายแล้วนะเพื่อน มันเอาซ้ำอ่ะเพื่อน
UNCIA 早安，凤凰早安，
แล้วผมแทงไปแล้วนะ
我是尾鱼，
ใครก็ได้ไปช่วยที
嗯，
มันมี add-on อ่ะมันมี
感觉我好像只能守他欸，
สีม่วงก็น่าจะเป็นเดินช้านิดนึงไอ้นี่ก็เฝ้ายัดเลยไอ้หมอนี่
感觉直接守吧，因为他们直接差两台进度。
เชี่ยนี่ เอ้ยอยู่ห่างก็มึงไอ้
他们点赞人不知道是谁，他们有一个点
จุ๊บเหม่ง
มึงอ่ะ
赞人。
มึงก็แอปเยอะแอปเยอะแอปเยอะไอ้หมอสวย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  โอ้ยไปเล่นหมาเดียวดาย ไก่ร่างหมาป่าเดียวดาย อย่าหึงอย่าหึงดึงอย่าหึงดึงอย่าหึงดึงไปปั่น โอ้โหแม่งดึงแล้ว เพื่อนกูเอากูแล้วเพื่อน ไม่เอาใช่ป่ะ จะเป็นหมาบ้าเดียวดาย หมาบ้าหมาป่าหมาบ้าเดียวดาย <laughs> ทิ้งก็เอาก็สวยดีอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะหากูแน่นอนเลยเพื่อน
他有带我吃到槐树吗？
โอเคโอเคลืม
好像没有。
ใส่ perk ไอ้เพื่อนใส่ perk มานะ กู warp หนีได้ไหม ไปเอาควันก่อนไปเอาควันก่อน
我去。
เล่นยากนะครับคุณ ไอ้เฟิงหมิงก็เล่นได้นะ ผมไม่เล่นไม้นะไอ้ เอ้าเอ้า อ๋อไม่พอ เดี๋ยวไปที่เดิมไปนี่ครับต้องมี ถ้ามันโดดสูงก็ balance ก่อนถ้ามันโดดลงอ่ะแล้วมันมี perk ของนั่นเนี่ย ขึ้นไหนมาขึ้นไหน เพื่อน เนี่ย
地下室没有在这里。
ของคืนดิเฮ้ย แปะใช่ป่ะโย แปะปะ โอเคสวยไปเลยคาร่า ไปเอ้ยเชอร์บิท
有跑吗？
ไปวาร์ปหนีละ อยู่จะไม่ต้องไปช่วยนะตอนเลี้ยวไปช่วยยัง ระวังไม่ได้เลยว่ะ
找不到，
มันไปดูเครื่องนะไปดูเครื่องนะ
他出去了。
ก็ต้องเดินช้าๆนิดนึงก็ต้องไม่เห็นรอยเรา นี่เสียงอยู่ข้างๆเลยว่ะ ห่างไม้ห่างไม้นะ ก็ต้องไปแอบไปเยอะโอ้โหไล่เฟิงหมิงเลยว่ะ
嗯，这火的判定，我看对面是鬼的时候就很大，我玩的时候就很小了。
เออไม่เติมลงติดสถานะด้วยว่ะ โอเค <coughs>
哎，
ไอเปิร์หนึ่งเป็นก้านหน้าต่าง3เปิร์นะไอ
哎呦，卡住了，
มีแฟนข่าวไหม
打头，给你打。
โดนถ้อยแล้วกัน แทงหลัง อ่ะสวย สวยนะครับเพื่อนเพื่อนรัก จะได้รอดสักทีหนึ่ง ไว้ไม่ได้แล้วไอ้ killer ตัวนี้ ไม่ล้มสีออกไม่ได้เลยล้มสีล้มเลย เก็บสี นะ ไส้เปอร์แสงฝ่ายขาวไปนะ จำไม่เห็นนะ killer มาเก็บแฝงขาวไว้ ก็ไม่ได้ล้มเลยก็ไม่ได้แฝงขาวด้วยนะก็จะโดนจุกมากเลยจ้ะ
全部的门都蛮远的，然后那边有一个人草丛后。
2เฟสแล้วเพื่อนกูก็ต้องไปล่อซื้อซะหน่อยวะ
吸血鬼就只有听力好的人会觉得强而已，其实其他都还好。
เอาเลยเอาเลยไอ้นี่มันรอจุดไฟ จุดไฟเร็วเฮิงไม่ได้ครับเราไปบล็อกไม่ได้มันโดนทั้งหมดทั้ง3คนเลยนะทั้ง7เลย ไถ่แม่งดิไถ่แม่งดิ ไถ่แม่งดิไถ่แม่งเออไปเออไปเออไปสวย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 ไล่ไล่ตอริโอไล่ฮีตอริโอไล่ฮีตอริโอ อ่าฮะ พี่โต พี่โตโย โอ้ยการไล่เป็นหมาเดียวดาย ไม่ได้แล้วไอ้เฟิงหมิง อีก <laughs> กาไม่บิน ย่อมันย่อมัน
他爬出来，他盖不到。
เฮ้ย
哎，
สวย
他盖得到。
ไปเลยพี่ตอริโอ แขนจัดไปตอนพี่ไปโน่นแล้วอ่ะพี่อ่ะ
好厉害哦！
พี่ ใต้ดินไหมเนี่ย ใต้ดินไอชิบหายแล้ว เฮ้ยไม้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 โอเค
娜娜早安。
มันไม่แฝงนะใต้ดินอะ
摩托车吗？摩托车的距离也下不来。
ไปเอาลง พี่ตอริโอออกไม่ได้ว่ะ มา ระเบิดควัน ไปที่เดิมตรงไหนอะผมไม่รู้ละ ตรงไหนอะ วาร์ปเรียบเลย พี่อยู่ไหนอะ พี่ตอริโอ ไล่เชอร์บิทนะ ไล่เชอร์บิทใช่ป่ะโอเคเลย โอ้ชิบหายจริงพากิน
小咪早安。
แฝงตรงนี้เป๊ะ
哦，黄聘，他们是高聘
แฝงตรงนี้ป่ะ
这一场，
ใช่ใช่ใช่แฝงตรงนี้จริง ไม่ได้แฝง
你这场高聘，
แฝงตรงนี้ป่ะเพื่อน
难怪会被压爆。
ไอ้เชี่ยนี่แฝงตรงนั้นเลย
他为什么没有？根本就没有在板下，我不知道是连到哪边去的。
เอาไง เดี๋ยวรอไปเปิดแล้วกัน
我这场100聘，都没有在港。
เออสวยกดไลค์ ย่อหัวเลยแล้วกัน <laughs> อย่าห้าระบาดนะผมมีตายง่ายนะเพื่อน เอ๊ะไป ไอ้เชี่ยนี่ระเบิดควัน เพื่อน กูมีระเบิดควัน เอาไปเปิดวะ เปิดวะ เปิดนะ เพื่อนวิ่งไปไหนวะ แย่แล้วโอ้โหน้องฟังหมิงตายแล้ว เอ้ยหอสาวไปก่อน โอ้โหเจอบิด
哎，这个比较稳。
โอ้โหสาวอยู่แถวนี้แล้วนะ ไม่หัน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  เยี่ยมีพวกกูวิ่งได้หันนะเว้ย ไม่หัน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  ไอ้เหี้ยนี่จุดไฟเล่น เอายังไงพี่ เรามีระเบิดควัน เปิดนะ เปิดนะ เปิดเลยไป ดึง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 อ่ะติดอะไรวะ บล็อกบล็อกบล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกบล็อกบล็อก เออสวยสวยบล็อกสวยบล็อกสวยบล็อกสวยเฟิงหมิงออกไม่ได้แย่แล้ว ยูฮู ไปเพื่อน ยูฮูไปแล้วนะที่เหลือฝากด้วย แม่งเอาเปิดปล่อยระเบิดควัน มันไม่เห็นนะ อ้าวชิดหาย วัดหาข้อแล้วกัน โอ้โหอย่างแม่นดูสิ
哦，
เฟิงออกไม่ได้
哦，妈妈早安。
ก็ต้อง อีกบาร์หนึ่งครับ นู่นนู่นนู่นอยู่ตรง กลางใช่ป่ะกลางซ้าย ใช่อยู่กลางซ้ายไอเอ็กซ์บิทไม่ได้เปิด มันรีบร้อนเลยว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะไอคนจีนนะ <coughs> เพื่อนออกไม่ได้ไงเพื่อนต้องวิ่งประตูอีกบานหนึ่งอ่ะ
不斩吗？哎，懒得斩了，懒得斩了。
นึกก็จะไปแอบอีกบานหนึ่งอ่ะ
那个斩完来不及敲那个墙壁，
ลังกาแล้วก็แขนขาว
怎么都全部都不同的？
ไม่มีอ่ะนะไอ้นั่นนะ
没有在那个呢。
กั้นหน้าต่าง
我刚刚100兵在玩这个伺服器耶，这根本不是港服吧？把我丢去哪？
อ๋อปิดกั้นหน้าต่างมันโกงนะไอ้เปิร์ดน่ะ มันเปลี่ยนร่างกับค้างคาวด้วย โอเคครับ ไม่ได้ช่วยเพื่อน
You're the one that I like, I can't deny. Every night you're on my mind. So if I call you tonight, will you pick up and give me your time? Miss you every night, miss you all the time. No, I don't even know where to start, 'cause you're the one that I like, I can't deny.